สวัสดีครับผมปื้มแคทเกมเมอร์นะวันนี้ผมก็จะมา cast เกมมาครับเหมือนเดิม ก็สังเกตนะครับว่าทำไมผมต้องวิ่งไปทางนู้นครับ เพราะว่าเพื่อนผมจะไปบอกว่าไปสร้างบ้านตรงนู้น ก็หาขนแกะเจอกันพอดีเลยนะครับ ก็ก็ย้ายบ้านนะครับ โอเค
ตอนนี้ตอนย้ายบ้านกำลังโหดครับ
นี่ครับ กำลังย้ายบ้านกันอยู่ครับ นี่อีเราเจอเหมืองด้วย
ข้าเจอ ข้าเจอท็อต
ไอ้คุย เขาเรียกว่าฐานไม่ใช่เหรอ เขาไม่ได้เรียกว่าท็อต
เออเดี๋ยวข้าจะ
ข้าเจอเหมืองใหญ่ๆ แก
ข้าเจอ
เขาเรียกว่าฐาน โอเค โอเคนะครับ
เอาเรารีบเรารีบขุดแล้วค่ะเรารีบขุดเร็ว
โอเค รีบขุดรีบขุดรีบขุด พี่อีเขาบอกเขาจะสร้างบ้านใหม่นะครับ แล้วก็ตามใจเขาไปหน่อย ใช่ไหมเอ๊ะ
ไอ้เหี้ย
มึงจะขวางอุ้ยหายตีกูอีก ไม่เป็นไรเลือดเพิ่มได้ ไม่เหมือนภาคสิบเอ็ดนะภาคสิบเอ็ดไม่มีหลอดอาหารเลือดเสือกเพิ่มไม่ได้ ก็โชคดีไปหน่อยมีหลอดอาหาร คุณหินไปเยอะๆเลย
เออเรารีบ ไอ้ปื้มรีบสร้างที่นอนครับปื้ม
โอ้ ได้ได้ได้มันใช้เนี่ยรำคาญเอาที่นอนของมึงเดี๋ยวกูคาบของกูเอง จะนอนห่างกันหรือนอนใกล้กันครับพี่น้อง
นอนใกล้กันครับพี่น้อง
โอเคครับเสร็จแล้วครับสองอันนะครับครบไหมครับ
ตาม คุณปื้มครับตามผมมาได้ไหมหรือยังครับ
เอาแสดงว่าผมต้องทุบอีกแล้วใช่ไหมครับ
คุณปื้มครับตามผมมาได้ยังครับ
เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวผมตามไปครับ
ครับ
คุณอยู่ไหนครับผมมองมองหาชื่อคุณไม่เจอครับหาคุณไม่เจอครับคุณอยู่ไหนครับหาไม่เจอ
ผมผมรู้ผมรู้ว่าคุณหาไม่เจอครับ
อ๋อด้านหลังกูควายครับจบไหม
คุณตาบอดครับ
ผมควายครับผมรู้คุณจะพูดอย่างนี้
ผมผมผมหน้าผมหน้าเอ๊ะ ผมผมผมว่าคุณเอาตาข้างนั้นออกเถอะครับ
ข้างไหนครับ
คุณคุณคุณลองคุณลองมาใกล้ๆผมแล้วคุณลองมองไป แล้วคุณลองมองไปตัวผม ลองมองไปตัวคุณติดครับ
ใช่ครับคุณไปชาร์จแบตก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไอ้ที่ชาร์จแบตมาให้
เล่นกันตรงนั้นใช่ไหมครับ
อ่ะครับนี่ครับใช้ power bank ครับ
ทำไมแม่งโคตรใหญ่แล้วใหญ่กว่าหัวผมอีกครับ
นั่งชาร์จเลยครับนั่งชาร์จเลยครับ
อ้าว power bank มันไม่มีแบงค์นะครับ
กูรู้ครับมันไม่แบงค์
แล้วมันแล้วมัน
เร็วๆครับก่อนที่กูจะเอาขวานทุบหัวมึง
แล้วแล้วมันบอยเหรอครับมันไม่แบงค์มันบอยเหรอครับ
น่าจะนะครับ คุณครับชักช้าจังเลยครับ
เนี่ยผมอยู่เนี่ย
ชาร์จแบตยังครับ
ถ่ายแล้วเป็นเกียบ
ช่างแม่งครับไปพวกเรา
ทำไมแม่งโคตรใหญ่แล้วใหญ่กว่าหัว
มึงก็วาง
ผมว่าใหญ่กว่าหัวคุณอีกนะครับ
ผมก็วางงั้นนะ
หนักโคตรแล้ว
ก็อยู่กันกี่เราอยู่กันป
มานานเท่าไหร่
ปห้าปหกหรือเปล่าไม่ใช่ ใช่อย่างนั้นอีกนะครับ
แต่ผมอยู่ประมาณป สี่ครับ
ผมอยู่ประมาณปสามครับ ก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับ ทุบกูดิ เออ เจ็บ ให้กูทุบมึงมันไหมโดยใช้ที่นอนดูที่ใครจะเลือดเยอะกว่ากันลดเยอะกว่ากันมึงลดเท่าไหร่
รถมีข้างหลังตรงนี้มี
ของกูครึ่งหลอด มึงใช้นั้นทุบกูกูก็ครึ่งหลอดเหมือนกัน
ไป ถ้าผมผมจะสร้างบ้านแล้วครับ
โอเคครับคุณสร้างบ้านเลยครับผมมีไม้ผมจะยกให้คุณไหมครับ ไม้เก็บไว้กับผมดีกว่าครับไม่ดีนะถ้าให้คุณเพราะว่าคุณจะไปสร้างบ้านหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมจะเก็บไว้ทำฐานนะเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องคุณมีฐานแล้วใช่ไหม งั้นเอาไปครับ เราได้ฟักทองมาทำฟาร์มไอ้เอ๊ะหลัง เอ้ยสร้างบ้านด้วยหินกันไหมหินเราเยอะเนี่ยสร้างบ้านด้วยหินเลยเนี่ย
ก็ได้มา
ไม้กับหินน่ะ
ช่วยช่วยช่วยกันสร้าง
ทั้งไม้ทั้งหินน่ะ ทั้งไม้ทั้งหินน่ะ
ช่วยช่วยช่วยกันสร้างปะล่ะ
เอาปะล่ะ สร้างทั้งไม้ทั้งหินน่ะฆ่าฆ่าหินก่อนแกไม้
โคตรเล็กเลยคุณตั้งอะไรของคุณวะเนี่ย
สร้างขี้ครับอย่ามาขวาง
คุณคุณหน้าคุณหน้าคุณน่าจะ
อย่ามาขวางกูครับ
คุณหน้าคุณน่าจะตกตรงนี้
กูไม่น่าครับ อย่าขวางกูครับ เดี๋ยวโดนโดนลูกหลงครับ
ลูกไม่มีแม่เหรอครับ
ประประมาณนั้นครับ เพราะว่ามันคุณคุณมีดินนะครับ
มีครับ
อ่ะ
มีแค่ห้าเองครับ
วางหินไปเลยครับก็นี่ก็จะเป็นพื้นบ้านพื้นบ้านเราเป็นไม้กับหินดีไหม เราสร้างบ้านเสร็จเราจะตัดเราจะตัดคลิปตอนสร้างบ้านเสร็จนะครับ
อืม ไหนเราจะสร้างบ้าน
จะตัดคลิปแล้ว โอเคนะเราก็กลับมาแล้วนะก็ บ้านก็เสร็จละ นะอีนะ อีครับมันแทนมันบอกมันจะไปหาไม้ครับหาไม้ได้โคตรเยอะเลยไปไปที่ไหนก็ไม่รู้ครับกว่าจะกลับมาได้ หิวข้าว
ไปบุกไปบุก ไปไปสู้กับเสือหมามาครับ
วันนี้เราจะทำอะไรกันดีวันนี้เราจะไปตะลุยเหมืองกันไหม หรือว่าไม่ ถ้าตะลุยเหมืองก็ต้องมีท็อตเยอะหน่อยนะ ขอไม้หน่อยเยะขอไม้หน่อย
อยากได้ไหมใช่ไหม
ใช่
ผมจะให้แค่
ไม่เอานิดเดียวต้องการเยอะจะทำท็อต
เอาไป
หนึ่งอันเอ้ยไม่ใช่ โอ้ขอบคุณ
ผมจะไปก่อนครับ
หนึ่งสองสามสี่ทำท็อตเพิ่ม
ผมผมผมจะผมจะผมจะขี่เรือไปบุก เอ้ยกูจะขี่เรือ
ไอ้เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าทำ ดาบหินได้ให้แล้วก็ที่ขุดหิน
แต่แต่ว่าแต่ว่าคุณต้องใช้เรือนะเรือใหญ่มาก
แป๊บนึง ต้องขุดหินไม่เกี่ยว ไอ้เอ๊ะเอาดาบหินไป เอ๊ะมานี่ขึ้นมาข้างบน เอาดาบหินกูทิ้งไว้ตรงนี้นะ ถ้ามีคำหยาบต้องขออภัยไอ้เอ๊ะทิ้งไว้ตรงนั้นนะ ไอ้เอ๊ะโอ้แหลกเอาเอาค้าง เนี่ยดาบหินเนี่ย
เห็น
โอ้ยค้าง ไป อยู่ด้านหลังอ่ะ ถ้ามีคำหยาบต้องขออภัยนะครับ แล้วผมก็ต้องไปขุดหินก่อน
เราเรียกเราเรียกเข้าบ้านเถอะ
เอา
ก่อนที่จะลง
เพื่อนไม่เข้าบ้านนะเอ
ก่อนก่อนก่อน
กูขุดหินก่อน
ก่อนที่จะโดน skeleton ยิงนะ
ไม่ยิงหรอกมันใจดี
ก่อนก่อน อู้ค่ะโดน creeper ระเบิดครับ ซอมบี้แม่งก็ไปบุกบ้านเลยแล้ว ถึงที่ที่ไม่มึงจะจบชีวิตไอ้ซอมบี้เชี่ย
พอพอพอแค่นี้พอ เพื่อนผมก็
เป็นไงอะซอมบี้
นัก นักพูดคำหยาบนะครับ ก็มันจะพูดเยอะ โอเค
โอ้ ย
รำคาญมาก เราก็ถ้าพูดถ้าผมพูดเบาไปหรือว่าอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า
เพราะญี่ปุ่นมันกัด
ใจเย็น คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าไหม เพราะว่าไม่ไม่ไหวแล้วเหนื่อยเนาะอีเนาะ เหนื่อยครับ อาจอาจอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ แล้วก็ ใครก็ทุบบ้านใครก็ทุบประตูแล้ววะ ไอ้เอ๋
ใครเก่ามาหาเรื่องที่นี่ไม่รู้
นอนละ อีครับที่ขุดเอาเองนะใครครับที่ขุดมาเยอะๆไอ้อีนอนเร็ว กดปิดกระเป๋ามา
กูจะม่วน
ครับที่ขุดมาเยอะๆเลย
อยากจะสร้างบ้าน
เราลืมสร้างที่เก็บของว่ะหนึ่งสอง
แค่อยากเป็นหมดอมตะมากกว่า
ไม่อะ เราไม่ได้คนขี้กลัว เก็บของที่ไม่จำเป็นไปอย่างเช่นซีดครับเก็บเก็บไว้ดินก็ไม่จำเป็นนะครับซีดก็จำก็ไม่ค่อยจำเป็นนะครับไม้ก็ไม่ค่อยจำเป็นที่ต้องเอาไปอันนี้เก็บไว้นะครับเก็บไว้ทำอย่างอื่นนะครับซีดก็เก็บไว้นะครับ อาหารอาหารเดี๋ยวเราจะรีบเผาเราจะเอาเผานะครับแล้วก็ไปกินกันประตูไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวครับ นี่มึงค้ามาทำไมเนี่ย
เอาไป
เผาปะ หนังบัวก็ไม่เกี่ยวนี่ก็ไม่เกี่ยว
หนังวัวของข้า
เออ เนื้อซอมบี้ก็ไม่ไม่ชอบนะครับอันนี้เก็บไว้ครับ ก็เราก็จะเผาอาหารกันก่อน
เดี๋ยวค่อยเป็น
โอเค ด้านล่างก็เป็นนี่ ทางสัก แค่นี้ก็น่าจะพออีกเพิ่มอีกหนึ่ง โอเคแล้วก็จะรอกันนะครับเราก็จบเพียงเท่านี้เลยไหมเอ๊ะเพราะว่า เราจะไปตะลุยเราต้องจบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe สำหรับวันนี้ เราก็ชาร์จแบตกันก่อนนะเพราะว่าแบตหมดอันนี้อาจจะเริ่มร้อนหน่อยเพราะว่าแบตหมดนะครับแล้วก็เล่นน้อยไปไอ อีออกแล้วครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe สำหรับวันนี้สวัสดี
ไปมา